สวัสดีครับยาย
จ้า
เป็นไงครับหมดยัง
ยัง
เพิ่งมาตั้งนะครับ
มาตั้ง
เอากล้วยยี่สิบครับ
มาหยุดไล่วันไม่ค่อยสบาย
โอ้หยุดไปหลายวันแล้วครับ
จ้ะ
โอ้วันนั้นมาตรวจว่าแล้วผมไม่เห็น
มีคนนึงนะโต๊ะไปด้วยก็เลยให้ทำโต๊ะไม้มาใหม่
เหรอครับเอามันเอาโต๊ะอะไรไปครับ
ทับบ้านที่สำคัญ
โอ้แล้วได้ไปแจ้งความไหมครับยาย
ไม่แจ้งเพราะเขาที่ถูกไปแล้วถือตัวแล้ว
อ๋อรู้แล้วใช่ไหมอ๋ออ๋อรู้แล้วครับ
จ้าจ้า
ไปแล้วตำรวจเอาไปแล้ว
จ้า เอาไปแล้วลุงก็บอกช่างมันเถอะ
ดีนะครับ
ลุงก็บอกช่างมันเข้าก็โดน
<laughs>
โดนไอ้ลูกน้ำอะไรที่เขานั้นดินเนี่ย
โอ้ครับ แล้วช่วงนี้ขายดีไหมครับยาย
เดี๋ยวต้องมาวันเนี่ยก็ดี
ขายดีไหม
เนี่ยแค่ดีเนี่ยลูกลูกสาวมันทำไข่ห้องอ่ะเนี่ย
โอ้ไข่หงด้วยเดี๋ยวหมอมีไข่หงมาเพิ่มด้วยนะ
ใครลูกมันไม่มีใครบ้านไม่มีใครเลี้ยงแม่มันทิ้งไปอ่ะเจ้อมันก็เลี้ยงลาด
โอ ครับ
ยายก็เลยเลี้ยงด้วยทวดก็ต้องเลี้ยงแล้วจะทำไงต้องเลี้ยงหลาน
เหรอครับ ยี่สิบ
ไม่เอาไข่ห้องไปกินบ้างแล้วจ๊ะ
เอาเท่าไหร่ครับขายยังไง
ยี่สิบบาทจ้ะ
เอางั้นเอาไปถุงหนึ่งได้ครับยาย
ช่วยหน่อยมันลูกลาดลาดเล็ก
ได้เลยครับ
ไม่เล็กแต่มันก็ดื้อแต่ก็เรียน
ไปช่วยกันซื้อบางทีกินไม่หมดเดี๋ยวผมก็เอาไปแจกจ่ายเขา
จ้าจ้าได้บุญจ้าขอบใจจ้าจ้าช่วยป้า
<laughs> ครับ งั้นผมไปก่อนแล้วครับยายสวัสดีครับ
จ้าจ้าขอบคุณจ้า